สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nana in Sweden ทุกคน วันนี้เป็นวันทำงานนะคะ เป็นเช้าวันฝนตก แล้วก็น้ำมันหมดจ้ะ แต่ยังไม่เกลี้ยงถังนะคะ ฉะนั้นเราต้องรีบมาเติมจ้ะ เพราะตอนนี้ เดี๋ยวจะไม่มีเวลาเติม เพราะจะแบบเร่งรีบ คราวนี้ยาวเลยนะคะ ไปเติมน้ำมัน ที่นี่เติมน้ำมันเองนะคะ มีแค่บัตรไปเลย เติมเสร็จแล้วทุกคน เราเติมไป 43.3 เอ้ย .03 ลิตรนะคะ เป็นเงิน 710 โครน ตอนนี้น้ำมันเริ่มถูก สวีเดนน้ำมันถูกลง ถูกลง ถูกลงทุกวันนะคะ สุดยอด แต่ค่าอาหารไม่ถูกลงนะคะ น้ำมันถูกอย่างเดียว <laughs> ไป คราวนี้เติมน้ำมันเต็มถังแล้ว ไปทำงานที่เรารักกันจ้า นี่ดูดีอีกแล้ว แต่ก่อนที่จะออกไปทำงานนะคะ ต้องไปซื้อเครื่องดื่มชูกำลังอีกปั๊มหนึ่งก่อนที่อีกปั๊มหนึ่งมันมีช็อปขาย <laughs> แม่เจ้าฝนก็ตก เมื่อคืนนอนดึกนะคะ แต่ก็ตื่นเช้า มันก็ต้องดื่มกาแฟเอาไม่อยู่นะคะ สมองมันยังไม่กระตุ้นนะคะ ดื่มกาแฟแค่ตาตื่นนะคะ แต่สมองไม่ตื่น <laughs> ไปก่อน ไปแล้ว เดี๋ยวมาจ้ะ มาแล้วไปที่เรียบร้อย วิดีโอวันนี้ก็อาจจะมืดๆเลยนะคะ เพราะตอนนี้เป็นตอนเช้าหัวรุ่งทุกคน เซ็กซี่ไหม <laughs> นี่นะคะชีวิตยามเช้าที่สวีเดน ในวันฝนตกทุกคน น้ำมันที่สวีเดนตอนนี้ 16.50 ครูเนอร์นะคะ ถือว่าถูกมาก ถูกลงเรื่อยๆ ถูกลงเรื่อยๆ นะจ๊ะ ชื่นใจสำหรับคนทำงานอย่างเรานะ เงินก็เหลือ <laughs> ทุกคนวันนี้แบบทำงานเป็นอะไรที่แบบว่าชิลมาก และแบบว่าไม่ stress ไม่ตึงเครียดเลย แบบว่าไหลลื่นปื๊ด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 โอ้โหสุดยอด <laughs> วันนี้ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นวันที่ดีนะคะ จนถึงตอนนี้ก็เลิกงานแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ ก็ถือว่าไม่เหนื่อยจนรุนแรงนะคะ วันนี้ไม่ลากเลือด โอ้โห เมื่อวานนี่เขาบอกว่าสั่นเลยสั่นยันจิตวิญญาณ <laughs> โอ้ย โอเคจ้าไปกลับบ้าน เลิกงานแล้วจ้าทุกคน เย้ <laughs> เลิกงานพร้อมกับอากาศดีๆ คิดดูสิเนี่ย เห็นไหมเนี่ย แดดส่อง เวลาที่แบบว่ามีชีวิตชีวามาก แต่ก่อนจะกลับบ้านเราก็จะไปซื้อขนมปังไปทานกับกาแฟ อาจจะซื้อผลไม้เล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้ามีอะไรให้น่าสนใจและน่าตื่นเต้น <laughs> โอเคจ้ะ ไปซื้อของกัน อ้าว อ้าว มาแล้วนี่ ได้เค้กนะคะวาฟเฟิลแล้วก็ นี่ข้าวโพดปูอัดสองอัน แล้วก็นี่เลยขนม เอ๊ะ ขนม เออ ใช่มีอันเดียว อุ้ยโอเค ไม่เป็นไร แก้ขัด ตอนนี้ถึงบ้านไปที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ มาพร้อมกับ อ้าว แสงแดด แล้วจะไปดื่มกาแฟกับขนมปังนะคะ ก่อนที่จะไปออกกำลังกายไป <laughs> ก่อนไปออกกำลังกายทุกคนต้องทำหน้าที่แม่ก่อนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ซ้อมกีฬากับลูกสาว พาลูกสาวมาซ้อมกีฬา อาทิตย์หน้ามีซ้อมกีฬา2 วัน ต่ออาทิตย์ รอดูว่าจะเป็นยังไงคะ จะหมูหรือจะจ๋า ตอนนี้ก็แค่นอนรอวนไปแค่นั้นเอง นี่เข้าไปซ้อมในนี้ ตึกนี้ <laughs> ไปดูก่อนว่าประตูเปิดหรือเปล่านะคะ จะเข้าห้องน้ำปวดฉี่แรง โชคร้ายมากประตูล็อก <laughs> โอ้ย คิดถึงคอมฟอร์ต100หรือถุงพลาสติกห่างๆหนึ่งใบ อยากจะนั่งฉี่ข้างๆรถเหลือเกินเลย หลับตาฉี่คงไม่มีใครเห็นหรอกเนอะเอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่บ้านแล้วนะคะ ถึงตาแม่ไปออกกำลังกายบ้างแล้วลูก <laughs> โอเคไป 1 วันผ่านไป ผ่านไปแบบงงๆ มากทุกคน เพราะว่าผ่านไปเร็วมากๆ ค่ะ อย่างนี้เลยนะ เขาเรียกว่า 100 วันพันเหตุการณ์ เอ๊ะ 1 วันพันเหตุการณ์สิ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจากลากันไปแต่เพียงเท่านี้จ้า เดี๋ยวเดินเสร็จก็จะไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวนอนเลยค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องทำงานแต่เช้า พักนี้ก็จะเห็นหน้ากันบ่อยๆ หน่อยนะ เพราะว่ากำลังทำยอดจ้า ทั้งยอดผู้ติดตามแล้วก็ยอดวิวค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ดูยันจบเลย แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดคอมเมนต์ถามไถ่กันนะคะ ขอบคุณมากๆ จากใจจ้า บ๊ายบาย